เนาะถ้าเกิดเราเข้าใจนะมันจะไม่ทุกข์เลย ปกติเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยเราไม่คิดก็ได้นะ แต่โดยโดยเราเนี่ยเราจะใช้ชีวิตแบบ ไปไปไปอยู่กับความคิดอะนะไปอยู่กับความคิดดังนั้นเนี่ยที่เราจะไม่ทุกข์นะก็คือ การทำอะไรก็แต่เราไม่ได้คิดต่อ เรามาแล้วแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้คิดต่อก็คือแค่รู้ไง พอเรามองไม่คิดปุ๊บมันจะเหลือเหลือรู้ไง เหลือแค่รู้อ่ะ พอพอเรามองปุ๊บเนี่ยเราไม่มีการปรุงแต่งมันจะเหลือแค่รู้อ่ะเดี๋ยวทุกคนมองใหม่มองดอกไม้ใหม่ มอง มองเห็นภาพโดยไม่คิดได้ไหมเอามองใหม่
นะคะ
มองใหม่อ่ะทุกอ่ะใครเห็นเห็นเห็นแล้วใครเห็นแล้ว คือปกติอ่ะคนเราเวลามองเนี่ยมันไม่คิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมองปุ๊บหรือฟังปั๊บเนี่ยมันต้องคิดก็ได้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงนะแล้วคุณไม่ต้องคิดอ่ะได้ไหมเนี่ย เนี่ย ต้องคิดไหม
ไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณ รับรู้อะไรปุ๊บอ่ะไม่คิดต่อได้ ไม่ใช่คุณทำงานอะไรไม่ได้นะคุณจะเดินจะอะไรคุณรู้แบบใจว่างๆไปเลยเข้าใจไหม คือธาตุรู้ทำงานรู้ไปเลย นะโดยที่ไม่สนใจ ไอ้คำว่าสักแต่ว่าคือไม่สนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นคือไม่คือเรียกว่ามองมองผ่านๆก็ได้อย่างที่น้องอธิบาย คือรู้เห็นภาพ แล้วไม่ได้ไปไปให้ให้ความหมายให้ค่าให้อะไรกับมันนะนั่นก็คือการที่เราไม่คิดนั่นเองนะครับ อ่ะผมจะอธิบายเนาะเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นก็คือไอ้คำว่าสักแต่ว่าคือมองแล้วก็งั้นๆน่ะมองแบบงั้นๆน่ะ แต่น้องผู้หญิงอ่ะมอง หนุ่มหล่อๆนี่งั้นๆได้ไหม ถาม ได้ไหมน้องคนนั้นน่ะน้องที่เมื่อเช้าอ่ะ ได้ไหม ถ้ามองงั้นๆได้ก็จบแล้วเราไม่ทุกข์ไงจิตเราก็จะไม่ผูกกับเขาถูกไหมไม่ผูก พอไม่ผูกปุ๊บมันก็ยังไงฮะ มันก็ไม่ทุกข์แต่ถ้าเกิดเราไปผูกกับใครปุ๊บมันจะมันจะทุกข์ถูกไหม จะไปเอ๊ะเขากินข้าวหรือยังนะอะไรเงี้ยนะก็ทำอะไรอยู่เนี่ยอันนี้ปรุงแต่งแล้ว นะครับมันก็จะทำให้เราทุกข์นะครับ เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังก็คือฟังแบบงั้นๆน่ะคือฟังปุ๊บนะก็ฟังแล้วก็ไม่ได้ค่าให้ความหมายไงกับเสียงอ่ะ มันรู้ได้มันรู้ได้เสียงนกเสียงกาเสียงอะไรมันรู้ไม่ได้แต่เราไม่ค่ากับมัน ดังนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อรับรู้อารมณ์ที่จะรับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้อ่ามาคนที่หกแล้ว คนที่หกนี่เหมือนกันไหม เหมือนตากระทบรูปเหมือนหูกระทบเสียงไหม เหมือนกันหลักการใช้หลักการเดียวกัน ผมหมายถึงว่าหลักการใช้หลักการเดียวกันคือมันขึ้นมาปุ๊บเราก็สักแต่ว่าไง สักแต่ว่าอารมณ์ที่มันขึ้นมาเหมือนเราตากระทบรูปอย่างเงี้ย นะก็คือเหมือนกันหลักการเหมือนกัน เมื่อรู้แจ้งคำอารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้งนะครับ พายะเธอพึงศึกษาอย่างนี้แลเมื่อใดเธอเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น นะครับก็คือสักแต่ว่าเห็นไงมองภาพก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังเมื่อรับรู้อารมณ์ที่ได้รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งคำอารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้เมื่อนั้นเธอนะก็เนี่ยตัวนี้ประโยคนี้สำคัญนะ ถ้าเกิดเราสักแต่ว่าทุกเรื่องนั้นปุ๊บเนี่ยจะเกิดยังไงฮะเมื่อเมื่อเธอเมื่อนั้นเธอก็จะไม่มี มันจะไม่มีตัวเธอไงมันเหลือแต่รู้ไงเพราะตัวรู้ตัวนี้มันก็เป็นตัวนี้ไงใสๆตรงเนี้ยมันเป็นรู้ใสๆอย่างเงี้ยใสซื่ออย่างเงี้ย นะครับ เมื่อนั้นเธอก็จะไม่มีเมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็จะไม่ยึดติดในสิ่งนั้นนะฮะ เมื่อเธอไม่ยึดติดในสิ่งนั้นเมื่อนั้นเธอจะไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสองนี่เป็นที่สุดแห่งทุกข์ อันนี้คือสูงสุดเลยนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเนี่ยบรรลุเอ่อพระพุทธเจ้าที่สอนท่านพายะแล้วบรรลุอรหันต์ ก็เลยหมดทุกข์นะครับ อ่ะผมจะสอนเทคนิคอีกอันหนึ่งเนาะ คำว่าสัตว่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าจะจะแปลความหมายให้มันใกล้ใกล้เคียงที่สุดนะ ก็คือรู้จักกล้องวงจรวงจรปิดกันไหมกล้องวงจรปิดเคยเห็นใช่ไหม กล้องวงจรปิดเขาทำหน้าที่อะไร เห็นภาพก็คือมีบันทึกภาพใช่ไหมเหมือนตัวเนี้ย เหมือนตัวนี้ถูกไหม คือมันเห็นผู้มันเห็นภาพเห็นอะไรเนี่ย มันสนใจไหม สนใจเรื่องราวไหมว่าหมามาเดินผ่านมาเอ้ยหมาอย่าเดินเข้ามา หรือคนเข้ามาเนี่ยมันจะสนใจไหมตัวเนี้ย มันสนใจเหรอ มันไม่สนใจเพราะมันเป็นวัตถุถูกไหม เราต้องทำตัวเหมือนกล้องวงจรปิด คือเห็นภาพก็สักแต่ว่าเห็นภาพก็คือมองแล้วก็ไม่ให้ค่าไง นะครับไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายมันนะครับ
เรามาเรียนกันเนี่ย เรามีทั้งหมดเรื่องของขันธ์ห้า ธาตุรู้ อะไรคือสิ่งที่เราเน้นที่สุดยกมือ โอ้โห
เราต้อง ทั้งห้องเลยครับนี้
คนไหนเก่งเนี่ย เอานั้นเดี๋ยว ยกมือแล้วใครจะตอบก่อนล่ะเนี่ยฮะ
ต้องให้คน
ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้กล้องจับไม่ทันเลยใครเร็วสุดเนี่ย ฮะ อ่า ฮะอ้าวโอน้อยออก
มันไปทั้งห้องอ่ะ
โอ้โห เอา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 โอโอโอน้อยออกแล้วเป็นไหมเนี่ยโอน้อยออกเนี่ย
เอาละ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 เอาหนึ่งสองสาม เอาสองคนที่ออกมา เอาออก เอาออก
<laughs> เอาเหลือใครอ๋อเหลือคน สรุปแล้ววันนี้ที่เราเรียนทั้งวันมันมีสองเรื่องนะที่เราเล่นกันสนุกสนุกเนี่ยนะมีขันธ์ห้ากับธาตุรู้ ที่เราเน้นที่สุดคือเรื่องของ ธาตุรู้โอเค อาแจก น่าตบมือ ถามอันที่สอง ต้องรีบยกมือนะเดี๋ยวจะมีกรรมการจับตามองนะ เรื่องธาตุรู้เราเน้นที่สุดแล้วเรื่องที่สองที่เมื่อกี้พูด เรื่อง ยกมือนะ ใครรู้เรื่องขันธ์ห้าทั้งหมดยกมือ อ่าน้องคนนี้ จะถาม อ่าขอจะถามอีกหน่อยหนึ่งนะ ขันธ์ห้านี้ อยู่ที่ไหน ตอบได้ไหม รู้ไหม อ่า อยู่ที่ตัวเราถูกต้อง อ่าอ่าอ่า อ่า แสดงว่า ตัวเรามีทั้งธาตุรู้และขันธ์ห้าใช่ไหม ใช่ไหม แล้วตัวที่ทำให้เราทุกข์ เตรียมยกมือนะ เตรียมยกมือนะ ใครยกก่อนคนนั้นได้ตอบก่อนนะ
เอามือลงลงกัน เอามือลงก่อน
หนึ่งสองสาม อ่ะหนูคนนู้นนะ ระหว่างธาตุรู้กับขันธ์ห้าอ่ะหนูนะ ตัวไหนที่ตัวเป็นตัวทำให้เราทุกข์ครับ ตอบได้ไหม ถูกต้องนะแล้วหนูเมื่อกี้ยกแล้วป่ะเนี่ย อ่ามามาอ่า อ่า โอเค วิธีการที่เราจะคือเรามีทั้งธาตุรู้กับขันธ์ห้าอยู่ในตัวเราทั้งหมดใช่ไหม ตัวที่ทำให้เราทุกข์คือขันธ์ห้า วิธีการที่จะทำให้ไม่ทุกข์ ต้องทำยังไงหนึ่งสองสาม อุ้ยคนนี้ไวที่สุดเลยนะยกมือเร็วที่สุดเลย เดี๋ยวนะหนูคนนี้ เออวิธีการที่เราจะทำให้เราไม่ทุกข์ทำอย่างไร นะ
มองให้กว้าง
ก็ได้เหมือนกัน
อ่ามองให้กว้างโอเค
มองให้กว้างแล้วอยู่กับอะไร
มองให้กว้างนี่คือเขาจริงๆเป็นเป็นวิธีการให้อยู่กับอะไร
ที่เราเรียนเรียน
เรียนเรื่องอะไร
ธาตุรู้คือคือมันมีมันมีขันธ์ห้ากับธาตุรู้ใช่ไหม ใช่ไหมชีวิตเราเนี่ยมีขันธ์ห้ากับธาตุรู้ใช่ไหม ขันธ์ห้าเนี่ยคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเป็นตัวก่อให้เกิดความทุกข์เวลาเราเข้าไปยึดมันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปอยู่กับไอ้ขันธ์ห้าหรือ ไอ้สิ่งที่มันปรากฏหรือว่าความคิดก็ได้อย่าไปอยู่กับความคิดให้มาอยู่กับธาตุรู้ อันนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหม วันนี้ โหจริงๆเหลือตังค์เยอะนะเนี่ยแต่คำถามใกล้หมดแล้วว่าทำไง เดี๋ยวผมถาม เดี๋ยวเดี๋ยวแจกแจก ผมถามคุณครูดีกว่า คุณครูตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าร้อย นะฮะผมถามคุณครู วันนี้คุณครูพาลูกศิษย์มาหลายคนเลย ประโยชน์จากการฟัง วันนี้ ถามว่าเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้ไหม ได้ เอาอาจารย์อาจารย์อธิบายเลยอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พูดอธิบายเลย อาจารย์ มาพูดข้างหน้าก็ได้มาพูดข้างหน้า อาจารย์มาพูดข้างหน้าเลย ครับอาจารย์พูดกับลูกศิษย์ด้วย
อ่าเอาจากที่นักเรียนถามเมื่อกี้เลยนะคะว่า ครูคะ แล้วเราจะรับรู้อะไรยังไงก็เลยยกตัวอย่างง่ายๆเวลาหนูเกิดทุกข์ เหมือนหนูมองแฟนแค่คนเดียว อ่า แต่ถ้าเราไม่อยากให้เกิดทุกข์ เราลองมองกว้างๆดูสิ ถ้าเรามองกว้างเนี่ยลูกเราจะเจอคนอีกเยอะ อย่าไปโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นทุกข์ ถ้าเราอยากจะให้หลุดจากทุกข์ตรงนี้ก็ให้หนูมองให้มันกว้างขึ้นโลกเราจะต้องเจออะไรอีกมากมายค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เอาอะค่ะ
อ่ะอ่ะผมมอบให้คุณครูนะฮะ ไม่ใช่เป็นทุนการศึกษาเป็นทุนไว้ใช้จ่ายฮะ <laughs> ครับ คุณครู ส่วนน้องๆหนูๆวันนี้นะฮะมาฟังในวันนี้คิดว่าได้ประโยชน์ไหมฮะ แล้วเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมครับ อ่าตอนนี้เนี่ยพวกอาจารย์ทั้งหลายที่มาวันนี้ด้วยความรักหนูๆรักทุกๆคนรักพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะฮะอยากจะมาช่วยให้เราทุกคนเนี่ยไม่มีความทุกข์หรือมีความทุกข์น้อยลงในการที่จะใช้ชีวิตกับชีวิตประจำวันของเราทุกเรื่องทุกราวเนี่ยถ้าเราเอาจิตส่งไปที่ข้างนอกหรือสิ่งถูกรู้หรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ทุกข์แต่ถ้าเราอยู่กับตัวธาตุรู้เนี่ยความทุกข์มันจะน้อยลงจนกระทั่งมันจะไม่ทุกข์เลย นะฮะตรงนี้คือ point สำคัญที่เรามา ได้มาสอนมาบอกกล่าวกับเราทุกๆคนนะแต่นี้ของเราเนี่ยมีอาจารย์สมหวังซึ่งเป็นต้นธาตุหมายถึงว่าเป็นผู้ที่เผยแพร่เรื่องพวกนี้อยู่ในช่อง YouTube ทุกคนรู้จัก YouTube เนาะ YouTube ช่องธาตุรู้สามารถไปเปิดฟังได้ต่อ ในช่องธาตุรู้นะครับมีช่องธาตุรู้แล้วมีอาจารย์สมหวังนะฮะแล้วก็มีผมมงคลอาจารย์มงคลอาจารย์น้อยอาจารย์อมรอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอกนะฮะ สามารถไปฟังในช่องธาตุรู้ทุกคนจะทุกข์น้อยลงแล้วทุกคนจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะฮะและมีอีกช่องหนึ่งช่องธรรมะกับน้ำเย็นซึ่งจะมีการไลฟ์สดทุกวันพุธช่วงสี่โมงเย็นนะฮะธรรมะกับน้ำเย็นก็จะมีธรรมะขั้นพื้นฐานชีวิตประจำวันของเราให้อยู่กับ ถ้ามีโอกาสมีทานนะฮะมีทานก็คือหมายถึงการเสียสละ มีศีลห้านะครับคือรักษาศีล ศีลไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มสุรา นะฮะแล้วก็หมั่นฟังธรรมอย่างเงี้ยฟังธรรมนะฮะแล้วก็ให้อยู่กับรู้ แล้วเราชีวิตเราจะมีชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ทุกข์กับสิ่งต่างๆที่มันปรากฏทุกวันนี้สังคมโลกมีเรื่องราวที่ปรากฏมากมายถ้าเราส่งจิตไปรับรู้เราทุกข์ไหม เราส่งจิตไปรับรู้เรื่องราวเนี่ยเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ถ้าเราอยู่กับรู้กับเอาเรื่องราวไปเกาะติดอยู่กับสิ่งถูกรู้ อันไหนจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่กับอยู่กับรู้ทุกข์ไหม เอาเรื่องราวไปเกาะเอาตัวเราไปเกาะติดกับสิ่งถูกรู้ทุกข์ไหม ทุกข์นี่แหละให้เราเข้าใจชีวิตอย่างนี้นะแล้วเราจะอยู่อย่างมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ นะฮะโอเควันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจแล้วก็ขอบคุณคุณครูแอมใช่ไหมคุณครูแอมที่ได้พาลูกศิษย์ทั้งหลายมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็เอาเรื่องหลังเนี้ยไปบอกกล่าวกับเพื่อนๆนะครับหรือแนะนำให้เขาฟัง ช่องธาตุรู้ใน YouTube เพื่อให้เราตัวเราเองเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไม่ทุกข์และมีความสุขในชีวิตประจำวันนะครับอ่ะขอบคุณ
อยากให้บอกเด็กๆด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการ เดี๋ยว
อ่ะ